ไอ้หน้ากากเนี่ยดูปีดีๆนะครับมันจะมี2ตัวนะ ตัวนี้มันใส่ไม่ได้เมื่อวานผมลองแล้วเนี่ย ตัวนี้มันถึงปี19นะครับเอาปี16 14ถึง16อะไรเนี่ยอันนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่ารถเป็นรุ่นปีไหนนะถามเขาให้ชัวร์เพราะ curve มันไม่เท่ากันผมลองแล้วมันใส่ไม่ได้ผมเดินสายละ ตรงนี้ถ้าให้ง่ายนะเดินล่ออย่างที่ผมเดินนะง่ายเพราะว่าแล้วถ้าเราเดินขอบเนี้ยไม่ชอบหลุด พี่หัว USB เก่าพี่อยู่ไหนในรถอ่ะนี่อยู่นี่ USB AUX อยู่นี่ใช้อันนี้ไหมมันจะมีสายให้2เส้น ส่วนมากผมจะใส่ไว้ในเก๊ะ สายผมจะใส่ไว้ในเก๊ะให้แต่ว่าตอนนี้เส้นหนึ่งเราจะต้องไปจ่ายกล้องแล้วอันนี้เขามีหัวมาให้ถ้าเกิดว่าพี่สะดวกตรงนี้ผมก็จะเสียบ พี่ก็ใช้ตรงนี้ อันนี้เราจะทำเป็นกล้องบันทึกอย่างเดียวนะเราไม่ได้ทำเป็นกล้องถอยด้วยเพราะฉะนั้นเส้นนี้เราจะไม่ได้เสียบนะครับแต่อย่าตัดทิ้งนะครับเก็บไว้เขามีกล้องถอยอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเราจะไปใส่กล้องถอยเราไปเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งมันไม่สวยข้างหลังมันก็จะดูเลอะแทะเลอะเยอะเลอะดู เลอะเทอะเยอะไปหน่อยแหม ลิ้นพัน นี่ขนาดคนเจ็บคอเนี่ยกูยังพูดไม่หยุดเลยเนี่ย สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเลสศรีราชาชลบุรีนะครับ วันนี้อยู่กับ Mazda CX-5 นะครับคันนี้ พอดีผมหาของอยู่ <laughs> เราก็อาศัยพูดอย่างเดียวเลย เราจะมาเปลี่ยนวิทยุ Android นะครับวิธีการจะมาสอนวิธีการติดตั้งนะครับเดี๋ยวจะดูก่อนนะว่ามันแกะยังไงนะไม่เคยแกะคันนี้คันแรกเลย เอาง่ายๆนะครับถ้าไม่รู้วิธีแกะนะเราก็ดูกรอบเขาก่อน เห็นไหมครับ กรอบเนี่ยเขามีหมุดด้านล่าง แต่ว่ามันจะต้องมีชิ้นหนึ่งมา ประกบลงมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นชิ้นที่อยู่ข้างล่างหน้าจอเนี่ยเราต้องแกะก่อนนะครับส่วนชิ้นอื่นเนี่ยมันเป็นกิ๊บหมดเลย ดูด้วยตาแล้วมันไม่มีน็อตสักตัวเลยนะเพราะฉะนั้นมันต้องดึงออกได้เลยเดี๋ยวเราจะต้องแกะชิ้นนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าชิ้นที่ครอบตรงนี้เป็นชิ้นไหนนะ นี่ ชิ้นช่องแอร์นี่ เห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะต้องถอดชิ้นนี้ออกก่อน นะ เดี๋ยวผมลองดึงก่อนนะผมก็ไม่เคยดึงเหมือนกันแต่ดูแล้วน่าจะเป็นกิ๊บไม่มีน็อตแน่นอนแหละ ลองครับ เปิดออกมาก่อนนะผมว่ามันดึงได้เลยเนี่ย พลาสติกแทงดูก่อน แถวๆริมๆมันต้องมีกิ๊บแน่ๆ เพราะว่าถ้ามันมีน็อตมันจะแกะยาก ฮึบ เนี่ยขยับดูหลุดแล้วเนี่ย เอางี้ลองคำดูเพื่อความชัวร์ ถอดเก๊เลยได้ง่ายเดี๋ยวเราจะได้เดินสายไฟด้วย อึ๊บ อย่างที่บอกนะทุกคนต้องมีครั้งแรก อ๋อนี่ผมแนะนำว่าอย่างนี้เอามือล้วงมาจากข้างในเลยครับเราไม่ต้องไปดึงมันเดี๋ยวมันแตก แล้วมันจะมีกิ๊บเป็นกิ๊บง้าง เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดู นี่ออกละ เห็นไหม มีกิ๊บเป็นกิ๊บง้างนี่หลุดแล้ว ฮึบ นะ อึ๊บแต่เป็นกิ๊บเหล็กนะมันก็จะแน่นหน่อย นี่ โอเค แฮะออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ออกมาหมดแล้วนี่ครับดึงปลั๊กออก นี่ เห็นไหม นี่ครับมันเป็นกิ๊บเหล็ก นะเพราะฉะนั้นเวลาดึงอ่ะ เอามือสอยจากข้างในออกมาอย่างที่ผมทำดีกว่านะอย่าไปดึงมันง้างออกอย่างนี้เดี๋ยวมันจะหักแล้วเดี๋ยวมันจะถ้ามันไม่หักมันงอมันก็จะเสียทรงนะครับเดี๋ยวใส่คืนมาเดี๋ยวมันจะไม่เหมือนเดิมนะ อ่ะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิทยุเนี่ยเมื่อกี้เราดูแล้วนะมันไม่มีอะไรแล้วมันดึงออกได้เลย นี่เห็นไหมหน้ากากดึงออกได้เลย ฮึบ เห็นไหมครับผมขออนุญาตนะผมยังไม่ถ่ายรูปเดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน before after <laughs> อ่ะผมดึงออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาหน้ากากใส่เดี๋ยวเราไปถอดกิ๊บเนี่ยมีกิ๊บเหล็กด้วยเดี๋ยวไปสอนวิธีถอดกิ๊บเหล็ก กุญแจรถครับพี่ โอเค ก่อนที่เราจะถอดวิทยุออกนะครับทุกครั้งนะอย่าลืม กด eject ดูก่อนว่ามันมีแผ่นไหม เดี๋ยวพอเราถอดออกมาแล้วนะครับลูกค้าบอกเอาแผ่นออกให้ผมด้วยงานเข้านะครับอันนี้ไม่มีนะไม่มีแผ่นแน่นอนดับได้เลย โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะไขน็อตนะครับเป็นอันนี้เป็นน็อตแค่เป็นน็อตเกลียวปล่อย2ตัวมั้งเนี่ย ไม่รู้เกลียวปล่อยเลยเนี่ยพอไขน็อตเสร็จแล้วก็ดึงออกมาอ่ะเราไปดูตัวหน้ากากก่อนครับว่าเราจะใส่ยังไงนะ อ่ะมาแกะกิ๊บนะครับอันนี้ข้างหลังเป็นงี้มันชอบทำเป็นเงี้ยงๆแบบนี้นะมันไม่ได้หักนะเนี่ย มันชอบทำเป็นเงี้ยงอย่างนี้อ่ะเราแกะกิ๊บอันนี้ก่อนไอ้กิ๊บพลาสติกอะแกะง่าย แทงไปอย่างนี้แล้วก็งัดเลย เอานิ้วเนี่ยแทงไปให้มันมีที่ให้เรางี้นิ้วงัดได้ไหมนิ้วงัดได้แล้วก็นิ้วดึงกิ๊บก็จะหลุดออกมาแล้ว ถ้ารถยังไม่เก่ามากอ่ะมันก็จะไม่หักออกแต่ถ้ารถมันเก่ามากๆอ่ะกิ๊บตัวนี้มันก็จะกรอบ แล้วมันจะดึงอย่างนี้แล้วมันก็จะแตก อ่ะ โอเคพลาสติกอะไม่เท่าไหร่สำคัญที่ไอ้กิ๊บตัวเหล็กเนี่ยกิ๊บตัวเหล็กเนี่ยเอาออกยากเพราะว่ามันจิก เนี่ย มันจิกอยู่ มันจิกอยู่ข้างในเนี่ย ลองลองงี้ ต้องใช้นะจะบอกว่าแกะยากไม่ใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันหลุดนะเนี่ยหัวใจเลยเนี่ย โอเค นี่ ออกแล้ว เอาจากด้านหลังครับด้านหลังมันเรียบเราแทงเข้าไปตรงร่อง แทงเข้าไปตรงร่องมันจะมีกิ๊บมันกดลงไปอย่างนี้ใช่ไหมเราแทงเข้าไปปุ๊บแล้วเราบิดออกบิดให้มันกลางออกครับ อย่าไปฝืนมันออกมานะ นี่อย่างนี้ นี่ นี่อย่างนี้เห็นไหมแล้วบิดให้มันกลางออก ปึ๊บพอกลางออกปุ๊บแล้วเราก็ดึงมันลง ได้ละ เห็นไหมแล้วเราก็บีบมันคืนเข้าไป โอเคนะอ่ะ กรอบใหม่นะครับนี่นะ ไอ้ตรงที่มันงอๆเนี่ยนะ บีบมันหน่อย ปึ๊บแล้วก็เสียบลงไปนี้ นี่เหมือนกันทั้งคู่ นี่ ไอ้สี่ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิม หายไหนตัววะ <laughs> จับอยู่เมื่อกี้หายไหนตัว ไม่รู้หล่นไปไหนเดี๋ยวหาก่อน เนี่ยครับกดลงไปครับ อยู่นี่ สี่ตัวนี้ใส่เหมือนเดิม โอเค วิทยุผมนะครับแบรนด์ ASR นะ จะแจ้งว่าอย่างนี้ วิทยุผมเนี่ย มัน ใช้น็อตเกลียวละเอียดแล้วนะครับไม่ได้ใช้เกลียวปล่อยนะ ไม่ได้ใช้เกลียวหยาบนะใช้เกลียวละเอียดแล้วนะครับ เขาจะมีน็อตแถมมาในชุดนะอย่าไปเอาไอ้น็อตเกลียวหยาบ ใส่เข้าไปนะ นี่ นะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปดูบนรถกันนะครับว่า เราจะไปถอดวิทยุยังไงนะบนรถนะ ผมมาถอดวิทยุนะ มีน็อตแค่2ตัวแล้วมั้งเนี่ยดูท่าแล้วเนี่ย ไม่ใช่มีข้างล่างด้วย นะยังแน่นอยู่ ข้างล่างเป็นเบอร์10ครับมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ตกลงแล้วมีแค่3ตัวนะครับข้างล่างอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ดึงมาน็อตร่วงไปแล้วนะ เดี๋ยวผมดึงปลั๊กออกก่อนเดี๋ยวให้ดู บานเลยอะที่ตูดอะ โอเคนี่เครื่องวิทยุนะครับให้ดูสายก่อน สายอากาศแม่งขาดมาเลยเนี่ย ไม่ขาดหรอกหลุด หัวเดี๋ยวเราแทงคืนให้ น่าจะได้อยู่เดี๋ยวผมเอา cable tie รัดนะแล้วเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กเข้าไปอ่ะเราเอาปลั๊กของเรามาดูก่อนครับ นี่ครับชุดสายไฟเขานะ ปลั๊กตรงรุ่นนะ แนะนำขอเป็นกล่องแคนด้วย ได้ไม่มีปัญหา นี่ครับ นี่นะ เสียบแคนก่อน ชึบชึบชึบ เสียบแคนเสร็จ มีสายคีย์ด้วยสายคีย์มารอเลย สายกล้อง บนรถพี่มีกล้องอยู่ไหม บนรถพี่มีกล้องถอยไหม กล้องเดิมอ่ะ ใช้ได้ป่าวะ เนี่ยอันเนี้ยปลั๊กกล้องถอยเลยแหละ โอ้แต่เสียบยากป่ะต้องคอยดูนะเดี๋ยวพินมันล้มอ่ะ เราเอาอันไหนที่ง่ายๆก่อน เดี๋ยวค่อยมัด เสียบปลั๊กอื่นก่อน อันนี้ปลั๊กไฟใหญ่ เอ้ย ชอบ นะ อันนี้คืออะไรไม่มีปลั๊ก อันนี้ปลั๊กกล้อง ปลั๊กกล้องเนี่ยเสียบยากนิดนึง โอเค มันนึกจะลงมันก็ลงเว้ยเฮ้ย นี่สายแคนอันนี้ มีปลั๊กอะไรวะ หมดแล้วนี่ แปลว่านี้เผื่อมา อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงยังไม่หมดนี่ มีอีก ดูดิอันไหนเป็นอันไหนวะเนี่ย อันนี้เป็นอันนี้แหละถูกแล้ว อันนี้6 พิน อันนี้ไม่ใช่2อันนี้ไม่ใช่แปลว่าปลั๊กกล้องน่าจะเป็นปลั๊กกล้องอันนี้มี2แบบนะ น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวเราติดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะรู้นะครับว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราวิทยุขึ้นครับ อ้าวมา เราจะมาเซตค่าวิทยุกันนะครับ นี่นะ เปลี่ยนภาษาก่อนเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนเวลาก่อน System Date and Time ติ๊กข้างบนออก2อันออกนะครับแล้วก็ตั้งเขตเวลาก่อน ไอจอเนี่ยพี่เวลาเราเปิดเครื่องครั้งแรกอ่ะบางทีนาฬิกามันจะไม่ตรง ไม่ต้องตกใจเดี๋ยวพอวิ่งไปแป๊บหนึ่ง GPS จับระยะจับพิกัดได้หรือว่าพี่แชร์อินเทอร์เน็ตได้อ่ะ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาตรงเองอันนี้ผมตั้งเป็น+7พื้นที่เราละ เดี๋ยวมันจะตั้งเดี๋ยวมันขึ้นมาตรงเองเพราะว่าถ้าเกิดว่าพี่ไปตั้งให้นาฬิกามันตรงเดี๋ยวพอมันจับได้ปุ๊บมันก็จะเพี้ยนไปอีก อ่ะ user ครับ location language เนี่ย location language เพิ่มภาษาไทยก่อนพี่ใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษครับ
จริงๆได้ทั้งสองอย่างนะ
งั้นผมตั้งเป็นภาษาไทยนะได้อ่านง่ายก่อน แล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเอาก็ได้ อ่ะเราเพิ่มภาษาเข้าไปก่อนผมติ๊กภาษาไทยละตอนนี้ภาษาไทยอยู่ข้างบนนะครับ
ครับ
พวกค่าอะไรเงี้ยมันจะเป็นภาษาไทยหมดเลยถ้าพี่อยากจะให้มันเป็นภาษาอังกฤษพี่จับข้างๆนี้ กดค้างไว้แล้วลากลง พอมันขึ้นมาเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บตัวมันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยเห็นไหม อันนี้คือตัวระบบอ่ะผมใช้เป็นภาษาไทยก่อนมันได้อ่านง่าย โอเค เดี๋ยวผมจะตั้งค่ากล่องแคนให้เข้ากับรถคันนี้นะครับ ตั้งค่าอุปกรณ์ให้กล่องแคนยี่ห้ออะไรวะเนี่ย Simple โรงงานครับ รหัส3368เลือกรุ่นรถครับ รอแป๊บหนึ่งมันหาไฟล์อยู่Simple XP ครับ Simple รถเป็น Mazda CX5 ลองอันนี้ก่อน โอเคทีนี้เราลองกด ไม่ได้ เอาใหม่ เป็นอันนี้ เดี๋ยวผมลองแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ชุดสายไฟนะครับเป็นชุดแคนนะพอดีว่าไอ้หน้ากากเนี่ยดูปีดีๆนะครับมันจะมี2ตัวนะ ตัวนี้มันใส่ไม่ได้เมื่อวานผมลองแล้วเนี่ย ตัวนี้มันถึงปี19นะครับปี16 14ถึง16อะไรเนี่ยอันนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับตัว ปลั๊กชุดแคนเนี่ยมัน control พวงมาลัยไม่ได้นะครับผมแนะนำว่าตัดต่อสาย CAN นี่จะอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่สาย CAN โทษทีสาย control พวงมาลัยจะอยู่ตรงนี้มีเส้นเนี้ยเส้นเนี่ยในแผงเนี่ย เห็นไหม สีส้มกับสีน้ำตาลเนี่ยดู pin เอานะครับไอ้สีส้มเนี่ยน่าจะเป็น key 1นะแล้วก็สีน้ำตาลนี่น่าจะเป็น key 2เดี๋ยวพอเราต่อเสร็จแล้วเราก็ set CAN เอานะครับไอ้ไม่ใช่ขออภัยเราดูเราต่อเสร็จแล้วก็ set control พวงมาลัยที่หน้าวิทยุเอานะครับผ่าน CAN แล้วมันไม่ทำงานนะผมลองแล้ว โอเคนะเดี๋ยวเรารอรถมาเดี๋ยวเราจะลองต่ออีกทีนึง สังเกตดีๆนะครับว่ารถเป็นรุ่นปีไหนนะถามเขาให้ชัวร์เพราะ curve มันไม่เท่ากันผมลองแล้วมันใส่ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะติดกล้องนะครับเมื่อวานเราทำหน้าจอกันแล้วอย่างที่บอกนะหน้าจอ CX5 มี2ตัวนะครับมันจะมี รถเป็นคนละปีกันอะเอาเป็นว่าต้องเช็คปีอย่างเดียวเลยข้างหน้ามันใส่กันไม่ได้นี่ผมเปลี่ยนอันใหม่แล้วแล้วก็ พี่เขาบอกให้เดินกล้องด้วยผมพามาดูตรงนี้ก่อน ท่อที่เราต้องร้อยสายไฟเนี่ยเขามี2อัน ข้างนี้หลวมแสดงว่าข้างในมีท่อน้อยแต่ว่าท่อน้อยเนี่ยอันนี้น่าจะมียางฉีดน้ำฝนด้วยเดี๋ยวผมจะร้อยฝั่งนี้นะแต่ต้องระวังท่อมันแตกข้างนี้แน่น ร้อยยาก นะครับถอดอันนี้ก่อนน่าจะถอดนี้ชิ้นเดียว นี่ครับ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเดินสายไฟมาทางข้างขวานะครับใครที่หาวิธีการเดินสายไฟกล้องถอยสำหรับ Mazda CX-5 ก็เอาวิธีนี้ได้นะ อันนี้เป็นลูกยางนะครับแกะได้เลยอ๋อเป็นพลาสติกครับมันจะมีล็อกอยู่ อย่างเงี้ยแกะยาก ข้างล่างก็เป็นพลาสติกแน่เลยนะเห็นไหมมีล็อกอยู่ ออกแล้วเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นท่อน้ำแบบเนี้ย นะเพราะฉะนั้นตอนแทงต้องระวังหน่อยเนี่ยท่อน้ำขึ้นมานี่ อันนี้ต้องระวังดีๆนะครับเวลาแกะถ้าแกะไม่ดีเดี๋ยวมันหักแตกขึ้นมาแล้ว น้ำมันจะเข้าเอานะเนี่ยครับผมแกะลูกยางออกนะ เดี๋ยวเราจะเขี่ยจากข้างในเอา โอเคประมาณนี้ยังไงต้องแกะออกมานะเดี๋ยวใส่ลูกยางเอา โอเคออกแล้ว นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยสวมตอนที่เก็บนะครับแกะออกงี้ก็ดีอะแทงง่ายหน่อย
จะไม่สอนมันเก่า
ครับ
สอนมันเก่า
อันนี้เป็น ตัวแทงสายไฟ พิทเทป ไว้เอาไว้นำสายไฟ ดึงลูกยางออกครับ ระวังนะไอเนี่ยเลอะ เนี่ย ไอยางเนี่ยเลอะ ตัวเลอะเลย แง้มดูนะครับแต่ว่าอย่าดึงเยอะถ้าดึงเยอะเดี๋ยวมันจะแตกมันจะเป็นรอย ผมส่งเข้าไปอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราล้วงจากข้างบนดูเจออยู่แล้ว นี่ครับเห็นไหมผมก็แทบไม่ได้ดึงเลย ดึงขึ้นมาให้ได้ระยะก่อน นี่ไว้ตรงนี้สายสีแดงเส้นนี้ ดำแดงเนี่ยเอาไว้ต่อกล้องถอยเวลาใส่เกียร์ถอยนะครับ คาไว้ก่อนเผื่อต้องใช้อย่าไปตัดมันออกเดี๋ยวเอาขอเทปพันสายไฟหน่อย นี่อันนี้สายที่เรานำเข้ามานะครับ โอเคจะระบีป้ายนิดนึงนะครับจะได้ลื่นๆ ไปเลย พอไว้แค่นี้แหละ โอเคคราวนี้เรียบร้อยนะครับอันนี้เราก็เอาขึ้นข้างบน นะ แล้วเราก็เอากล้องมาเสียบ กล้องผมจะออกทางนี้ กล้องเสียบเสร็จ เอาเทปพัน confirm สายไว้อีกทีครับกันหลุด อันนี้เรียบร้อย ยางที่ผมบอกอันนี้เก็บก่อนมันได้ไม่บัง นี่ยางนี้ที่ผมบอก ใส่คืนเข้าไปครับ ต้องใส่เข้าไปในพลาสติกสีขาวนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าถ้าใส่ไม่ดีแล้วเวลารถวิ่งน้ำเข้านะ น้ำเข้ารถแล้วงานเข้านะครับ นี่ครับ เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ใส่คืนครับกดนะอันนี้ก็กดลงไป โอเค ที่เหลือเก็บเนี่ยผมเดินสายละ ตรงนี้ถ้าให้ง่ายนะเดินล่ออย่างที่ผมเดินนะง่ายเพราะว่าถ้าเราเดินขอบเนี้ยไม่ชอบหลุด ปกติแล้วเวลาเราเดินเราจะเดินขอบบนใช่ไหมแม่งหลุด วิธีนี้ง่ายที่สุดอันนี้หัวมีอย่างงี้ ผมตัดหัวทิ้งก่อน เพื่อมีไฟสวนกลับมา ตัดหัวมันทิ้งก่อน แล้วก็เทปพันไว้ทีหนึ่งแต่เก็บไว้นะครับเผื่อต้องใช้แต่ถ้าตัดออกไปแล้วเนี่ยแล้วมันต้องใช้เราจะงานเข้านะครับ โอเค อันนี้ยัดเข้าไปครับตรงนี้ที่มันเยอะ ผมว่ามือเลอะผมไม่อยากจับกุรถกุหลังคาเนี่ยมือผมเลอะ ไม่งั้นนะเดี๋ยวมันเลอะแล้วมันจะยาว โอเคอันนี้เรียบร้อยครับ ตัวเนี้ยคุยกับพี่เจ้าของรถละเดี๋ยวเราจะเอากาวแปะเดี๋ยวผมจะเอากาว 3M แปะนะครับเราจะแปะไว้อย่างนี้ โอเคเนาะเดี๋ยวค่อยว่ากันเราไปเดินตัวไปทำไอ้วิทยุกันต่อหน้ารถบางอันก็แถมมาให้นะอันนี้มันเป็นแบบว่าเสียบกับหัว USB พี่ไอหัว USB เก่าพี่อยู่ไหนในรถอ่ะ
อะไรนะ
ไอหัวที่ไว้เสียบ USB อันเก่าอยู่ไหนอ่ะ นี่ป่ะ ไม่ใช่นี่ที่ชาร์จแบตมีไหมมันต้องมีรูเสียบ USB อ่ะ ของวิทยุเก่าอ่ะ
ไม่เคยถอดเลย
เพราะว่ามันมีปลั๊กมาให้อ่ะ ไหนวะ
นั่นไง
ไม่งั้นจะได้ไม่ใส่นี่อยู่นี่
USB
USB AUX อยู่นี่
อ๋อโอเค
ใช้อันนี้ไหม นี่พี่อยู่ในนี้
USB
ใช่ไว้ฟังเพลงเสียบแฟลชไดรฟ์
อ๋อ
เพราะว่ามันจะมีสายให้สองเส้น
ครับ
ส่วนมากผมจะใส่ไว้ในเก๊ะ
อ่าฮะ
สายผมจะใส่ไว้ในเก๊ะให้แต่ว่าตอนนี้เส้นหนึ่งเราจะต้องไปจ่ายกล้องแล้วอันนี้เขามีหัวมาให้ถ้าเกิดว่าพี่สะดวกตรงนี้ผมก็จะเสียบ พี่ก็ใช้ตรงนี้ ได้ไม่ต้องเกะกะในเก๊ะ โอเค อันนี้บางคันก็มีให้บางคันก็ไม่มีบางชุดก็มีให้บางชุดก็ไม่มีให้นะครับอันนี้ ปลั๊กอยู่ในนี้นี่ปลั๊กเขาเป็นอันนี้
ถ้านั้นบอกวิทยุมันไม่ดีก็เลยไม่ได้ใช้เลย
อ๋อ นี่ครับ นะ โอเค
แล้วสายนี้มันพ่วงมาในเกะใช่ไหม
ใช่เขาเอาไปต่อกับ USB อันเก่าอ่ะ แล้วเดี๋ยว USB เนี่ยจะถ่ายเนี่ยมันจะมี2เส้น เห็นไหมมันจะมีมาให้2เส้น นะเราใช้ไปละเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะต่อกล้อง เส้นนี้จะเป็นหัวแบบ6พินอันนั้น4พิน อันนี้เดี๋ยวเราจะใช้ต่อกล้องเลย อ่ะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เชียงใหม่ นี่ครับกล้องเดี๋ยวผมจะติดไว้ตรงนี้ นะมันจะได้ไม่ไอ้นี่ เห็นไหมผมก็จะเอาสายเข้าไปผมคาไว้อย่างนี้ก่อน ปึ๊บ นี่ นะ อึ๊บ โอเคนี่อันนี้เราวางไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยต่อ นะครับสายมี2เส้นเส้นหนึ่งเป็นสาย USB นะครับอีกเส้นหนึ่งเข้าตรงนี้มาจากข้างหลัง นี่ที่เราไปเดินกล้องกันก่อนเมื่อกี้ นี่ครับ เสียบเข้าไปครับ สำคัญนะครับ confirm สายด้วยเพราะผมเคยเจอมาแล้วนะครับแม่งหลุด แบบไม่รู้ด้วยเอาไปเอามาลูกค้าดึงหลุด กล้องไม่ติดหากันทั้งวัน สุดท้ายอยู่ตรงนี้ เอาวิธีนี้ไปเดินกับกล้องหน้ากล้องหลังได้นะครับกล้องบันทึกหน้าหลังอะที่มันไม่ใช่กล้องอันนี้ใช้วิธีเดียวกัน นี่ครับ อันนี้ก็ดึงออกดึงลูกยางออก นะพอดึงลูกยางออกเสร็จเอามือจับนี่แล้วดึงออก ถ้ากล้องหน้ากล้องหลังจะเดินฝั่งซ้ายก็ได้นะฝั่งซ้ายจะง่ายแต่ว่าฝั่งซ้ายมันโล่งฝั่งขวานี่มันจะตึงหน่อย โอเคดึงออกมาได้หน่อยนึงแต่อย่าดึงออกมาเยอะนะเดี๋ยวใส่คืนไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องรื้อเยอะ คาไว้ก่อนมันชอบหล่นเยอะ นี่ โอเคใส่เข้าไปครับแล้วก็กดคืนเข้าไป เก็บให้ดีครับอย่าให้มันเล็บอย่าให้มันลอดออกมา
อย่าให้มันอะไรนะ
อย่าให้มันเล็บมันแลบ
มันแลบ
นี่ สายแล้วก็ลงมาข้างล่างครับ อันนี้เราจะทำเป็นกล้องบันทึกอย่างเดียวนะเราไม่ได้ทำเป็นกล้องถอยด้วยเพราะฉะนั้นเส้นนี้เราจะไม่ได้เสียบนะครับ แต่อย่าตัดทิ้งนะครับเก็บไว้เผื่อต้องใช้ มัดรวมไว้อย่างนี้ เขามีกล้องถอยอยู่แล้ว แล้วก็ถ้าเราจะไปใส่กล้องถอยเราไปเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งมันไม่สวย ข้างหลังมันก็จะดูเลอะแทะเลอะเยอะเลอะดู เลอะเทอะเยอะไปหน่อยแหม ลิ้นพัน นี่ขนาดคนเจ็บคอเนี่ยกูยังพูดไม่หยุดเลยเนี่ย อ่ะเสียบปลั๊กอันนี้เราเดินมาข้างขวา อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินสายมาข้างขวานะครับหาร่องกัน อึ๊บ อ่ะ อันนี้เราก็ ไล่ลงมาทางนี้ เดินทีเดียวดีกว่าลากมาถึงข้างนี้เลยแล้วเดี๋ยวเราทิ้งไว้ดีกว่า ผมเดินสายเรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะเดินลงมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังไม่เก็บนะครับ ตามสูตรผมจะลองก่อน เพราะว่าผมถ้าเก็บ ถ้าไม่ลองนะแล้วเก็บนะแม่งชอบใช้ไม่ได้ เนี่ยครับเข้ามาตัวจัดการข้อมูลภายในนะครับเนี่ยนะอันนี้มันจะเป็นรูปอย่างอันนี้มันจะเป็นรูปแบบนี้ นี่ตัวจัดการไฟล์เนี่ย นะครับ USB 1 USB 2ดูซิ นี่ fvcardvr.apk นะครับลงแอป ติดตั้ง ยอมรับ โอเคกดเปิดครับ อนุญาต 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 โอเคอันนี้กล้องหน้านะครับอยู่ตรงนี้นะนี่ กล้องหน้ายังวางนอนไม่อยู่เห็นปะ กล้องหลัง นี่ครับกล้องหลังห้อยอยู่โอเคเป็นอันใช้ได้เพราะฉะนั้น เราเก็บสายครับใช้ได้แล้วเราเก็บสายอ่ะไหนๆเราก็เปิดแล้วเดี๋ยวเราจะติดกล้องหน้าก่อน กล้องหน้าผมไว้ตรงนี้นะครับพี่ นี่ อ่ะไว้ตรงนี้ โอเคนะครับนี่เรียบร้อยนะอันนี้กล้องหน้ากล้องหลังยังไม่ติดกล้องหลังเดี๋ยวเราค่อยติดนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวผมเก็บสายไฟก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันครับ เรียบร้อยครับคันนี้ ติดเสร็จละกล้องเกิงใช้งานได้ปกติละ เรียบร้อย ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับติดขัดตรงไหนทักมาถามได้นะ จอผมมีขายนะครับไม่ใช่ว่าผมทำช่องสอนวิธีการติดตั้งไม่มีขายจอนะครับจอผมมีนะถามผมได้นะเคยเจอลูกค้าถามว่าพี่แนะนำร้านไหนขายจอไหมผมก็ต้องแนะนำร้านผมดิเพราะผมขายอยู่ <laughs> โอเคครับขอบคุณนะครับที่แวะมารับชมครับสวัสดีครับ